อริยทรัพย์เจ็ดเนี่ยนะ ศึกษาพระธรรมถ้าใครมีความเข้าใจอริยทรัพย์เจ็ดประการพอที่จะเอาไว้สอบสวนตัวเองว่าได้คุณธรรมเหล่านี้เกิดขึ้นไหมเพราะว่าทรัพย์อันนี้เนื่องอันมาจากพระพุทธเจ้าว่าเราจะได้รับมรดกจากพระองค์มากเท่าไหร่ก็ดูได้จาก เจ็ดบทเหล่านี้นั่นเองอริยทรัพย์เจ็ดประการ ข้อแรกนะว่าทรัพย์คือศรัทธาอย่างที่สองทรัพย์คือศีลอย่างที่สามทรัพย์คือหิริสี่โอตตัปปะห้าสุตตะหกจาคะเจ็ดปัญญาทรัพย์นี้เรียกว่าเครื่องปลื้มใจเนี่ยนะเครื่องปลื้มใจ ในคำว่าศรัทธาก่อนนะถ้าเฉพาะตรงๆแล้วหมายถึงตถาคตโพธิศรัทธา ศรัทธาในพระตถาคตที่พระองค์มีโพธิทั้งสี่คือมีโพธิญาณ ศรัทธาในพระพุทธเจ้าในฐานะที่พระองค์เนี่ยมีญาณในโสดาปัตติมรรคญาณในสกทาคามิมรรคญาณในอนาคามิมรรคญาณใน อรหัตตมรรคนะศรัทธาในโพธิอันนี้หนึ่ง แล้วศรัทธาในคำว่าตถาคตหนึ่งคือ ตถาคตเนี่ยแปลว่าตถาอาคโตเนี่ยมาอย่างนั้นมานับตั้งแต่โอ้โห ประชุมธรรมะแปดประการแล้วตั้งความปรารถนาบำเพ็ญบารมีทั้งหมดมาจนถึง ตรัสรู้เนี่ยนะพอตรัสรู้พระองค์ก็เป็นพระอรหันต์ไกลจากกิเลสกำจัดข้าศึกคือกิเลสหักซี่กรรมแห่งสังสารจักรสัมมาสัมพุทโธตรัสรู้โดยชอบโดยถูกต้องและด้วยพระองค์เองซึ่งอภินญยธรรมเป็นต้นพระองค์มีวิชาสามมีวิชาแปดมีจรณะสิบห้าพระองค์เสด็จไปดีแล้วไปสู่อมตะนิพพานเสด็จไปตามอริยมรรคไม่ย้อนกลับมาหากิเลสแทงตลอดอริยสัจอย่างถูกต้องไม่เป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยคไม่เป็นกามสุขาริกานุโยคแล้วก็มีศรัทธาอีกว่าโอ้โหพระองค์นี้เป็นโลกวิทูจริงๆนะโลกโลกสมุทัยโลกนิโรธโลกนิโรธคามินีปฏิปทาหรือว่าโอกาสโลกสัตวโลกพระองค์แทงตลอดหมดเนี่ยนะก็ศรัทธาหมดเลยแต่อย่างนี้แหละเรียกว่ามีทรัพย์คือศรัทธา แล้วก็ตรวจตราดูนะลองมาไล่ดูนะแต่ละบทเนี่ยมาเออ อรหังบทนี้ก็ศรัทธา สัมมาสัมพุทโธเออบทนี้ก็ดีจริงๆเยี่ยมนะวิชาจารณะสัมปันโนเออซึ้งมากนะถ้าอย่างนี้ก็บอกแล้วผู้มีศรัทธาจริงๆ